ได้
พี่ขึ้นเลย
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับเข้ามา
ยังยัง
ยังช้าจัง
น่าจะสัญญาณ
ไกล ขึ้นคีย์นี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
ไกล สุดขอบฟ้า ตามหาหัวใจ
มาลูกเพจมาละ ทักทายลูกเพจหน่อยจ้า
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะวันนี้มาเยี่ยมพี่วาทิน กับคุณพ่ออึ่งนะครับที่ไหนนะฉะเชิงเทราที่ร้านเขาเปิดร้านหมูกระทะนะครับตะกี้กินไปแล้วอิ่มแป้แล้วนะครับวันนี้ก็จะมา battle กันสักหน่อยสายเลือดนี้ร้องเพลงได้กันทั้งบ้านนะครับก็เลยเอา ปาฏิหาริย์แห่งรักมาร้องด้วยกันสักหน่อย อันนี้แนะนำก่อนมือกีตาร์ของเรา น้อง
ครับ ปีใหม่ครับผม
ปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่ลูกชายคนโตของพี่วาทินนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
คนนี้คนนี้ใครจำได้บ้าง
เย้
พี่วาทินครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราไลฟ์สด
ใครเข้ามาชม
ใครเข้ามาใครเข้ามาชมดูไม่คนเลยเหรอ
เฮ้ย
อีกสองวัน
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเลขเด็ด
จริงปะ มีเลขเด็ดด้วย
สวัสดีลูกเพจที่เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้ น้องเต้ยเขาจะร้องเพลง Battle กับพี่วาทินหน่อยนะคะพี่วาทินนี่เป็นเคสของอีเต้ยเมื่อประมาณปีปีกว่าๆที่แล้ว
พ่อเอิงพ่อเอิงมาแสดงตัวหน่อยเร็ว
เออมาโชว์ตัวหน่อย
พี่แล้วเสียงจะได้ยินเสียงออกทางโน้น เราหาไมค์มาเสียบหน่อยไหม
ไม่ถ้าเสียบกล้องเออกล้องเร็วจะไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่คิดว่าดังนะได้ยินอยู่ พ่อพ่อมาโชว์ตัวใกล้ๆน้องเต้ยหน่อย
มาแนะนำตัวหน่อยเร็ว ไหนขอสักหนึ่งท่อนสิพ่อ
ไม่ได้เลย
ในสุดขอบฟ้า ไม่ดับ ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ
เฮ้ย
มันต้องมันต้อง
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ
เออเพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
แต่เขาขึ้นคีย์สูงกว่าเต้ยอีกอ่ะ พี่พี่วาทินเอาคีย์เต้ยนะเอาคีย์เต้ยเต้ยขึ้นสูงพี่ไม่ได้
นี่เมื่อกี้โค้ชเขาบอกเธออยู่เขาบอกว่าต้องหวานหวานเลื่อนขึ้นขึ้นแบบ
อันนี้หวาน หวานแล้วใช่ไหมโอเค ลูกเพจเป็นไงบ้างลูกเพจได้ยินเสียงชัดเจนไหม วันนี้เต้ยกำลังจะ battle battle เพลงปาฏิหาริย์แห่งรักกับพี่วาทินแล้วก็ลูกชายของพี่วาทินนะ เป็นคนดีดกีตาร์ให้
พี่อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
เป็นเวอร์ชันอะคูสติกหรือเปล่านั่นเขาเรียกอะคูสติก เดี๋ยวเออ
เสียงน้องเต้ยอยู่ในลำโพง
มา
แป๊บหนึ่งนะ
พ่อพ่อนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยจะคุย
เร็ว เร็วต่อไมค์เร็วเหอะพี่ขอไมค์นี้มาใส่ไลฟ์สดเขาไม่ได้ยิน
นั่งตรงนั้นก่อนก็ได้ ลูกเพจไม่ได้ยินใช่ไหมแป๊บนะ
รอสักครู่รอสักครู่ แล้วอันนี้มันอ๋อต้องเอาตัวในรถ ไปเอามาให้หน่อยเดี๋ยว
ในรถเหรอ
เออที่พี่ถอดวางไว้บ่อนั้นนะ
อีกครั้งที่เรา อยู่ตรงนั้น หนึ่งใจเธอยิ่งยังคงหา ฟ้ากว้างลำตาไม่ไกล เชื่อ
ไม่เอาเลยเหรอรอก่อนดิ
เจอ ได้ได้ทำหาโลกให้หลับไหล ใจ หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพัน สักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหา ริย์แห่งรัก ที่พลัดพราก อนุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตไม่อย่างนั้นได้ยินไหมอันนี้ นี่เราฝึกใช่ไหม ได้ไหมได้ไหม
นี่
นี่น้องเอาเปิดเปิดเนื้อเพลงให้พ่อดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเละไม่เอาหรอก
เฮ้ยมันต้องสักท่อนขอสักท่อน ฟังเต้ยร้องฟังที่ไหนก็ได้ แต่ว่าฟังพี่วาทินกับน้องนี่มันเป็นเวอร์ชั่นแบบ special ไง special ปาฏิหาริย์แห่งรัก <laughs> เจ้าของร้านหมอดหมูกระทะโดนบังคับร้องเพลงนะครับ นี่โปรโมทร้านตัวเองได้เลยนะ <laughs>
เอาหัวไปร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ สี่แยกก่อไร่ บ้านโพ ที่ตลาดแม่วันดีอยู่ใกล้ตลาดคลองสวนร้อยปี
ปักหมุดมาว่ายังไง
พิมพ์มอสหมูกระทะก็เจอนะ
เจอเลยโอเค
เจอเลยผมทำไว้เอง ใช่มอสทอดทง
มอสทอทง มอสทอทง
ย่อมาจากแมมมอส
อ่า
ต้องดู เนื้อเพลงไม่น่าจะมี มันจะเป็นคอร์ด
ยาวอย่างนี้ยาวบอกเลย <laughs> โอ้เขาต้องมีนัดหมอ พี่เมย์มีนัดหมอค่ะ ลูกเห็ด
ต้องมองไป
ไม่เป็นไรเขาเอาแค่ท่อนเดียว
อ่า
ขึ้นเลย
เอาท่อนไหนท่อนฮุกต้องท่อนฮุก ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพราก
กัน
อนุภาพ
บันดาล
ฝากกดฟ้า ได้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
จากกันจะท้อเป็นก่อนลง หัวใจ แห่งรัก เกณฑ์แห่งฟ้า ถึงไหนแล้ววะ อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง คนตื่นเต้นเจอคนตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงๆ เอาแค่นี้
ปาฏิหาริย์ แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อนุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจ แห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า โอเค โอเคเอาลองให้ลองให้ลอง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากกัน
อนุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า ได้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจ แห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า ไปแล้วเหรอ ไม่รู้ <laughs> อันนี้คือสดๆด้วยกันครั้งแรกเลยนะลูก เจมันต้องแห่งฟ้า สุดลาฟ้าเขียวตามหาหัวใจเออใช่ งั้นงั้นใหม่ก็ค่อยๆเกาตามพี่แล้วกันนะ เราก็คือยังไม่เคยซ้อมร่วมวงกันเลยเนาะ สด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 อ่ะลูกเห็บพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ เอาเลยนะ พร้อมไหมครับคุณวาทิน ปาฏิหาริย์แห่งรักเวอร์ชั่น special นะครับ อีเต้ยอีจัน วี เอส พี่วาทินลูกชายพ่ออึ่งแล้วก็มือกีตาร์นะครับน้องใหม่นะครับพร้อมแล้ว let's go <coughs> ล้างหัวเทปก่อน <coughs> สามสี่ ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบางตาเลยแกล้งกัน เชื่อว่าสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันเอ้ยเพี้ยนเพี้ยน ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ อ่ะพร้อมกัน ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรา
ที่พลัดพรากนั้น
กนั้น อานุภาพบันดาล
อานุภาพบันดาล
ปรากฏฟ้า ได้
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ถ้า
ที่จาก
จากกัน
จะท้อไปใหญ่
จะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจ
แห่งรัก
แห่งรัก
จะหัก
จากกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
รอแล้วรอแล้ว ล่าฟ้าเขียวตามหา หัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บ้าง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้า มันจะกว้าง ไม่อาจกันขวางหัวใจ อย่างนี้ สวัสดีครับ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้า มันจะกว้าง มิอาจกันขวาง ปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
ขอบคุณครับ
มอสมอสมาเร็วๆไหนตะกี้
เอาเอา
อันนี้โอ้ยคนหล่อคนหล่อลูก
ให้หมายร้องเพลงของ
ลูกชายคนกลาง
เพลงถนัด
เพลงถนัดเพลงอะไรลิขสิทธิ์
ไม่
ลิขสิทธิ์
หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีอะไรพ่อ
ไม่ใช่เอาของหนูก็ได้อาที่หนูแต่งอ่ะ
เออเอา <laughs> เอาเพลงที่หนูแต่ง มาเร็วๆมาเร็วๆหนุ่มๆอ๋อ
เขาต้องตีกลอง แทรกเข้ามามอสเออ
ลมพันพัดตองลาตามคลองภูลานภูรีไม่ใช่ <laughs> หมอลำ <laughs> ใช่ไหมหน้าตาดีแล้วยังเสียงเพราะอีกเนาะแม่โอ้ยงง <laughs> เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรดีอ่ะ โห ต้องหลบลิขสิทธิ์ด้วยนะ
เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
เออเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ มอสมอสแนะนำตัวหน่อยเร็วนี่เจ้าของร้านหมูกระทะตัวจริงใช่ไหม <laughs> น้องมอสมอสหมูกระทะนะครับ แนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องมอสนะครับ
เสียงหล่ออ่ะ
ผมอายุ สิบแปด ปีนะครับ
โสดหรือเปล่า
เฮ้ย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  เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะ ไหนเพลงอะไร
แต่งเอง
แต่งเองเหรอ
Hello, test test. Hello, test one two one.
ตั้งแต่วันนั้น ที่ฉันได้มองเลยอยากจะเป็นเจ้าของใจ ในวันที่ฟ้า นั้นเรียกร้องฉันเลยมอบความรักนี้ไป วันนั้นเป็นวันที่ดีที่เราสองคนได้เจอกันตัวฉันได้บอกรักเธอไป แต่ดูเหมือนคล้ายคล้ายว่าเธอจะมีใจ ตัวฉันเลยยิ้มขึ้นมาทันที เราไปดูหนังเราไปกินข้าวเราก็ไปเที่ยวกันตามใจ วันนั้นเป็นวันที่สุขและ happy ฉันจำเรื่องราวแรกๆและก็จำมันได้ดี เฮ้ เฮ้ เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันมีเพียงแค่ฉัน
ร้องไม่ได้
ที่รักเธอด้วยใจ
ต้องเต้น
ฉันจะรักษาเธอไว้และไม่ให้ไปไหนมีเพียงแค่เธอกับฉัน ก็พอแล้ว วันที่ฝนฟ้าก็นองมีเพียงแค่ฉันอยู่กับเธอฉันพร้อมดูแลเธออยู่เรื่อยไป ความรักเรามันช่างฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเสียเหลือเกิน ที่เป็นแบบนี้แค่กับเธอ ช่วงนี้อากาศหนาวห่มผ้าด้วยนะเธอ ไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นแฟน
feel ผู้ชายร้องเพลงจีบ
ข้าศึกบุกบุกที่ไหนข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเราส่วนข้ารักเจ้าเป็นประโยคบอกเราเมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันมีเพียงแค่ฉันที่รักเธอด้วยใจ ฉันจะรักษาเธอไว้และไม่ให้ไปไหนมีเพียงแค่เธอกับฉันก็พอแล้ว เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันมีเพียงแค่ฉันที่รักเธอด้วยใจ ฉันจะรักษาเธอไว้และไม่ให้ไปไหนมีเพียงแค่เธอกับฉันก็พอแล้ว
จบแล้ว จริงเหรอ ไอ้สอนสอนพี่เต้ยร้องสอนพี่เต้ยร้องฮุกหนึ่งดิถ้าเป็นเพลงปาฏิหาริย์แห่งรักจังหวะนี้ได้ปะ
ได้ ได้แหละ
<laughs> ได้แหละ
แต่ว่าเป็นปาฏิหาริย์แบบน้องนี้เหรอ
เอาสอนพี่เต้ยร้องฮุกหนึ่งมา ฮุกฮุกมาร้องไง
เราได้
ท่อนไหน
เราได้พบรัก
เมื่อเราได้พบรัก
เราได้ เมื่อเราที่
เมื่อเรามาคีย์ไหนวะ
พี่ติดลูกทุ่งไง
เมื่อเราได้พบ
เมื่อเราได้ รักที่ดีที่มีให้กันมีเพียงแค่ฉัน
เมื่อเรามันคีย์ไหนวะเมื่อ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  เมื่อเราได้พบคีย์นี้ปะ เมื่อเราได้พบ
เออนี่แหละ
อ่าโอเค เมื่อเราได้พบยังไงต่อ
รัก
รัก เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กัน
เมื่อเรา
ไม่รอด
รักที่ดีที่มี
เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กัน มีเพียงแค่ฉันที่รัก เธอด้วยใจ เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันเพียงแค่ฉัน วิดีนะดีนะ เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันฉันที่รักเธอ รักเธอด้วยใจ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะทำเพลงน้องเขาเสียมูดน่ารักดีนะเออ นี่มี mix แบบ master หรือยัง
ไม่ทำเลยเลย
เอ้ยน่ารักนะเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ
เอาท่อนนี้ก็ได้อะ
ไหน
ข้าศึกบุก
ข้าศึกบุก ข้าศึกบุก บุกที่ไหน <laughs> ลูกทุ่งมั้ย ข้าศึกบุก บุกที่ไหน
ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเล่าส่วนข้ารักเจ้าเป็นประโยคบอกรัก
ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเรา
เอ็นดูน้อง ไม่ก็ให้พี่เต้ยเขาร้องเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งไม่ได้เหรอ
อ่ะได้
ข้าศึกบุก บุกที่ไหน ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเราไม่ได้
อะไรนะ
ข้าศึกบุกเป็นประโยคบอกเล่า อ๋อท่อน
ข้าศึกบุกเป็นประโยค
อ่ะเราท่อนฮุกเป็นเป็นลูกทุ่งนะ
เออท่อนฮุกอ่ะเอาท่อนฮุกเป็นลูกทุ่งเนี่ย
เมื่อเราได้
ไอ้ แล้วผู้ชายร้องเพลงมองหน้าด้วยอ่ะเราก็เขินไง ไม่ <laughs> เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กัน มีเพียง มีเพียงแค่ฉันรัก มีเพียงแค่ฉัน ที่รัก เธอด้วยใจ
ผสมกันด้วย
เมื่อเราได้พบรักที่ดีที่มีให้กันแค่ฉันที่รัก ที่รัก ไม่ไม่เดี๋ยวเรา
ชอบนะชอบนะ
เดี๋ยว <laughs> มีคนหึงอ่ะมีคนหึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราค่อย
ได้
ซ้อมกันแล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันไหนลองปาฏิหาริย์จังหวะนี้ดิมอสมันจะไปยังไง
ปัญหาจังหวะนี้ใช่ไหม
เออ <laughs> ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้นมีคนลุก จากนี้ยังห่วงหาฟ้ากว้างบางตาอยู่ข้างกันเชื่อว่าสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างในไม่เคยหลับลงเฮ้ยดี นั่งลงร้องไห้ไม่ในฝันรำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลหากกดฟ้าได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตไม่อย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจ แห่งรักจะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า จุดลาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้าบาน ฉันมาดันด้นค้นหาไม่ขอบฟ้ามันจะกว้างมีอาจเกินความหัวใจมี เฮ้ย คุณลุก ไหนแล้ววะ พอเถอะพอเถอะ เฮ้ยดี โอเค เก่งว่ะ เราอะ โอเค เดี๋ยวปิด Live สดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเต้ยต้อง move แล้วล่ะพี่เมย์มีนัดหมอต่อนะครับลูกเพจ bye bye ไว้พบเจอกันแล้วเราไปเยี่ยมเคสไหนที่ปลายทางอีกเดี๋ยวจะ Live สดให้ดูแล้วก็อัปเดตให้ดูทางหน้าเพจอีเต้ยอีจันนะครับอ่ะให้ช่วงนี้ให้พี่วาทินคุณพ่อคุณพ่อมานี่ก่อนเร็วๆเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร <laughs> ใส่หัวเลยเชฟลำยอง คุณพ่อคุณพ่อหลังพบเจอลูกชายแล้วเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ลูกเพจฟังหน่อยเร็วอ่ะใส่ไมค์ด้วย
ก็มีความสุข
ใส่ไมค์ด้วยนี่ใส่ไมค์ด้วย
ก็มีความสุขทางด้านจิตใจบ้าง
มีความสุขทางด้านจิตใจ
มีทางด้านร่างกายก็ สุขภาพเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จิตใจเรามันชื่นใจอ่ะเห็นลูกมันได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้รู้สึกว่าชื่นตื้นตันชื่นใจลูก
อ่า เนาะ อ๋อไม่เข้าไมค์สักอัน
ที่ทำความสำเร็จได้ดีมากๆ
โอเคครับผมอ่ะพี่วาทินบ้างพี่วาทินบ้าง
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ
เอา สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
ก็ ชีวิตก็มีความสุขขึ้นครับ ได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานก็ไม่เป็นไรเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ครับ
โอเคครับผมเอาให้ให้สองหนุ่มสองหนุ่มคุณคุณพ่อเจอกับคุณตาแล้วเนี่ย
โปโป
เออคุณปู่ขอโทษขอโทษในความรู้สึกเรา รู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกใช่ไหมก็ ก็ดีใจนะเห็นกันครบทุกคนเลยครับดูปู่ย่าตายาย
อ่า
ก็มีกันแบบทุกคนโอเคก็มีความสุขดีครับเห็นปู่มาหาบ่อยๆ
โอเคครับอ่ะมอสมอส
เหมือนพี่ชายเลยครับ
โอ้ ง่ายนะเราอะ <laughs> โอเคอ่ะขอขอท่อนจบปาฏิหาริย์แห่งรักปิดท้ายนี้สักหน่อยเลยเลย ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพราก อนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อเปลี่ยนปาฏิหาริย์หัวใจ แห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า บ๊ายบายสวัสดีครับ